ข้อสังเกตดีกว่าไปละเล่นใดๆที่ไม่มีสาระรู้จักรู้จักจดบันทึกเขาเรียกไดอารี่ใช่ไหมเออนั่นแหละ มันเป็นนิสัยเอาไว้ครับท่าน นะ มันเป็นนิสัยเอาไว้ เพราะไม่ได้ออกแรง ก็อยู่ สิ่งที่อยู่รอบตัวรอบกายเราเนี่ยครับ อืม ใช่ไหม พอเวลาเราปลูกฝังนิสัยของลูกหลานเอาไว้โตเขาก็จะมีระเบียบวินัยในการจดบันทึก อืม เผื่อวันหนึ่งเขาหาเงินได้ เขาก็จะรู้ว่าเงินเข้ามาเท่าไหร่เงินออกเท่าไหร่ ใช้จ่ายยังไง จึงจะ จึงจะอะไร ไม่ฟุ้งเฟ้อ เนี่ย เล็กๆน้อยๆนี่นะครับสำคัญผมว่านะ ลอง ให้ความสำคัญผ่องถ่ายออกไป อืม นะ อาศัยธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ สังเกตธรรมชาติ อืม นะ แล้วก็คอยดูไปเรื่อยๆว่า จนกระทั่งถึงนู่นแหละ วันที่สิบห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านู่นแหละครับ ลุงหงอกจึงจะหยุด ตีระฆัง อย่าลืมหายใจล่ะ ไม่รู้ใครหยุดหายใจ เดี๋ยวก็งานก็เข้า <laughs> หายใจเอา อะไรล่ะ ฝนตกหนึ่งครั้งเนี่ยผมว่านะ มันชำระ ล้าง สิ่งสกปรกโสโครกที่ ลอยละล่องอยู่ในชั้นบรรยากาศ ฝนตกหนึ่งครั้งมันก็ช้าล้างที เหมือนกับกวาดบ้าน เหมือนกวาดบ้าน เหมือนกับ ถูบ้าน ทำความสะอาดอากาศ นะครับ แล้วก็ได้อย่างดีได้มีประสิทธิภาพสูงนะครับ เพราะฉะนั้นพอเวลาฝนตกแล้วบ้านท่านก็จะมันหายใจโล่งกว่าเดิมแฮะอย่างเงี้ย เคยสังเกตสังกาบ้างไหมครับ นะ เห็นไหม หายใจเข้าออกเต็มทรวงดี ระบบ เมตาบอลิซึม ก็คือเผาไหม้เผาผลาญ มันก็เข้าสู่กระแสเลือด ถ้าเลือดมีน้ำตาล มีไขมัน เห็นไหม มันก็จะไปทำลายสลายไขมันและน้ำตาลในเลือด คนในที่เลือดข้น มันจะกลายเป็นเลือดใส เห็นไหม เรียกว่า เลือดลมเลือด เดินสะดวก เลือดลมสะดวกดี ร่างกายก็แข็งแรง ผิวพรรณก็ผ่องใส ร่างกายก็แข็งแรง เห็นไหม พยายามคิดอยู่ในกรอบนี้ดูสิครับว่า เพราะฉะนั้น การหายใจก็คือปอด อืม อืมอืม สูดเข้าไปลึกๆกลั้นนานๆให้มันเผาไหม้ให้มันเบิร์น เท่านี้นะฮะไม่ต้องมีอะไรมากมาย เราจับ กลไกของร่างกาย เอาไว้แค่นี้ ในการทำงาน ตั้งแต่เช้า ถึงเย็น ให้ความสำคัญครับ ถ้าอยากจะมีอายุ ยืดยาวยืนนานนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะมีความแข็งแรง และหรือถ้าไม่อยากจะย้ำไม่อยากจะ ให้โรคภัย ไข้เจ็บใดๆมา อยู่ในร่างกายของเรา เห็นไหม แล้วเราก็จะทำงานได้ตลอด เมื่อเวลา มีความแข็งแรงทำงานได้ ผลผลิต มันก็ต้องออกมา เห็นไหม ในการทำงานก็รู้สึกว่า จะ คล่องเนื้อคล่องตัว